เสกสามคำ เป็นเสน่ห์เมตตา เสกข้าวเสกน้ำกินทุกวันโรคภัยไม่มาเบียดเบียน สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ขอมาเล่าคาถาสั้นๆที่คิดว่าหลายคนน่าจะอยากมีเอาไว้ใช้งาน เพื่อประโยชน์อันควรจะเป็นของผู้ที่ประกอบสัมมาอาชีพใดๆก็ตาม ท่านใดที่จะนำไปใช้งานก็ขอให้อยู่ในกรอบของศีลธรรมประเพณีจะเป็นการดีที่สุด คาถานี้มีชื่อว่า ตับกาเล บทคาถามีอยู่ว่า ละวิโก ตับกาเลนี้เด่นในทางเมตตามหาเสน่ห์ เหมาะกับการค้าขายพบปะผู้คนตลอดจนจีบหนุ่มจีบสาว หลายเกจิอาจารย์ยุคก่อนนำคาถานี้ไปปลุกเสกทำสีผึ้งทำตะกรุดจนเป็นที่เลื่องชื่อกันมาแล้ว ตับอุณนาถ ตะยะปะ คาถานี้หลายท่านคงยังไม่เคยได้ยินมาก่อน เด่นในทางเมตตา เสกสีผึ้งเสกนวดเสกปากเปล่าก็ได้เป็นเมตตา ตำราบอกว่าผู้คนจะยินดีแลกน้ำใจตลอดทุกครั้งเมื่อเอ่ยปากขอ ผู้ที่ท่องคาถานี้จะได้รับการช่วยเหลือจากคนรอบข้างตลอด ท่านว่าอย่างนั้น ตับมหานิยม ตะวังพะทะมะนะ ตับมหานิยมนี้เสกปากเปล่าก็ได้ เสกน้ำเสกข้าวก็ดี เสกอาหารก็ได้เสกแป้งแต่งน้ำมันน้ำอบน้ำหอมสารพัดทางเสน่ห์เมตตามหานิยมเป็นเลิศ จงภาวนาและตั้งใจอธิษฐานเอาเถิดจะเกิดผลดี ท่านว่าแบบนั้น ตับสัมมัชนี อุตุอิมัสมิง อุตุมหิ ท่านว่ามนต์คาถานี้ท่องบริกรรมทุกเช้าค่ำตามสะดวกเป็นประจำร่างกายและจิตใจจะหายจากทุกโศกโรคภัย เจริญภาวนาเป็นนิจ จิตใจจะสว่าง ตับบินทะ ครูบาอาจารย์บอกว่าเสกข้าวเสกน้ำดื่มกินทุกวัน จะไร้โรคภัยไข้เจ็บเข้ามารบกวน จะไม่ป่วยไข้แบบหาสาเหตุไม่ได้ คาถานี้มีอยู่ว่า อนะวัชตา จะผาสุ ท่านว่าก่อนกินข้าวควรจะเสกสักสามจบกำลังดี อานุภาพเสมือนมีอายุวัฒนะปกป้องโรคาอาพาธและพยันอันตรายอย่างเป็นเยี่ยมยอด ตับนะโมตาบอด คะวะกะ เสกข้าวเสกน้ำป้องกันโรคภัยไข้เจ็บครูบาอาจารย์สมัยโบราณใช้คาถานี้เสกน้ำป้องกันโรคห่าเมื่อครั้งสมัยที่โรคนี้เข้าปลิดชีวิตผู้คนในท้องถิ่น พอรอดมาได้คนเหล่านั้นต่างก็เชื่อว่าสิ่งนี้ช่วยชีวิตพวกเขา หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่สนใจในการเจริญภาวนาเพื่อหาความสงบทางจิตใจไม่ว่าคาถาใดก็แล้วแต่ควรรำลึกนึกถึงคุณครูบาอาจารย์ท่องนะโมสามจบก่อนแล้วค่อยว่าคาถาตาม อย่างไรก็ดีเวทมนต์คาถาทั้งสั้นยาวอาจไม่เท่ากันครูบาอาจารย์ท่านผูกคาถาเอาไว้ด้วยหัวใจมนต์ถ้าได้ร่ำเรียนถึงหัวใจมนต์ท่านเรียกว่าถึงแก่นมนต์ จริงแล้วหัวใจมนต์จะมีเพียงไม่กี่ตัว มนต์คาถาบางตัวจะมีหัวใจมนต์สองถึงสามตัว เพื่อความสะดวกต่อการจดจำจะเสกสามจบเจ็ดจบก็ไม่ยากแต่การจะให้เข้าถึงแก่นแรงครูถือเป็นด่านแรกของผู้ที่สนใจ จำเป็นจะต้องเข้าถึงให้ได้และไม่ควรมองข้ามสุดท้ายความเพียรจะพาทุกอุปสรรคหมดไปผู้เล่าเชื่อว่าแบบนั้น สุดท้ายนี้ โรคภัยอย่าได้ต่อยความซวยอย่าได้ต้องความมองอย่าได้ถึงเคราะห์หามย่ามหายให้ย้ายนี้ความบ่ดีอย่าได้พ่านขอให้คุณผู้ชมทุกท่านอยู่ดีมีแห้งแข็งแรงโชคดีโชคหมานร่ำรวยร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ